จินจ้าสบายดีดนแล้วบได้พบกันเนาะมือนี้กูมาถ่ายโฆษณาเกี ada, like ่ยวกับฮูภาพติดเหือนเนาะงานแท้งามว่าเดี๋ยวนี้กำลังอยู่สามแยโคนสีนวลอ่าพนักงานกำลังเมียนเพ่องอยู่แต่ว่าก่อนที่ว่าจะถ่ายทำนั้นเนาะก็จะอัดคลิปน่อยนึงเพื่อสอนภาษาเวียดไทยทุกคนเนาะดนแล้วบได้เหตุคลิปสอนเอามาได้มาเ่ิ่มกันลาๆาลาลาเว่าทุกคนงามอนิเมนฮูภาพโอเค จังซีเลยเนาะทุกคนเนาะเห็นบอทุกคนเห็นหูวผ่าบอเขาจะมาเริ่มเรียนภาษาเวียดกันเลยเนาะสำหรับหู้ภาพติดเือนอันนี้เขาเอิเดินาเป็นแจังเนาะจังจางจีหยาเกือบจังจางจีหยาเกือบหมายความว่าหู้ภาพติดเือนเนาะอันนี้เนาะภาษาเวียดเอิว่าเป็นอ๋อยเก๋หรือว่าเป็นหู้ภาพแต่งงานในภาษาลาวเนาะเห็นปะจังซีก็มีได้ทุกคนเดี๋ยวมาเบิ้งตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทำมาเรียนต่อคำศัพท์ที่สองก็คือ อันนี้มันหูบโตอย่างภาษาลาวเอิันน่าเป็นตัวกวางเนาะเห็นไ่มตัวกวางมันมีเขาตัวกวางภาษาเวียดเอินว <ım S 2> yeah. ่ากอนเฮากอนเฮาเดี๋ยวก็จะเอาขึ้นเป็นอันหนังสือให้พร้อมเนาะอ่ะวันนี้ทำมาเบิ้งโตอ่าหุบใจเนาะอ่ะตัวนี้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 มาเบิไงหูบตัวนี้เลยอันนี้มันเป็นหูบโตอย่างทุกคนก ọ i là กนวอยกนวอยภาษาลาวเอิันว่าโตสร้างเนาะหูบโตสร้างโอเค ตอนนี้กระกร้าหิ mm ้ว hmm. ค uh, no. ือกันเนาะอ่ะมันจะมีอืมตอนนี้ฮันอันรับเป็นอย่างอ่าหูภาพต้นไม้เนาะภาษาเวียดเอื่นรับเป็นแจ้งเชง cây ใบเหลืองก็คงชักเสียงเวียด gọi là cây gì แล้วก็จะ tìm hiểu nhá tiếp theo là โอเคโอเคแซมมี hình ảnh ไหมแซมอันนี้มันยังทุกคนอันนี้มันตัวปลาเนาะตัวปลาคราบภาษาลาวเอิญรับเป็นปลาคราบภาษาเวียดเอิญว่าปลาก๋ายเนาะแค่นี้ก็ว่าปลาก๋าโกยก็อย่าลืมนะ มาเบิ่งตันนี้อีกงามเนาะอันนี้ให้มันเป็นภาพตัวปลาปลากระดัเนาะภาษาลาวเอว่าปลากัดภาษาเวียดเอนว่าเป็นกาจ่อยกาจ่อยกาให้มันปลามันบอกทุกคนจ่อยแปลว่าตีกันเนาะคล้ายๆคือกับกาจ่อยกาจ่อยกาเป็นตัวใกล้มันบอกาให้มันตัวปลาเนาะจ่อยนี่เขาหมายว่าตีกันสู้กันแบบนี้นะเนาะมาเบิ่งต่อเลยอันนี้ให้มัน ดอกบัวบอกรือดอกอย่างบ่าไดใจเนาะดอกไม้เอิอว่าเป็นหัาเนาะหัาภาษาลาวเอิอว่าดอกไหมว่าได้ใจมันเป็นดอกอย่างคือกันเนาะอันนี้มันนกเนาะภาษาลาวเอิอว่าเป็นนกยุงอันนี้ฮันนกยุงแต่ว่าภาษาเวียดเอิอว่าเป็นจิ้มกงเนาะก้อนกงเออว่านกยุ้งงามๆโอเคอันนี้ก็เป็นหัวป่าอันนี้กินเนาะกากล้อยยังอัองอีกวันนี้อืมเอาตัวนี้ตัวนี้เนาะ อันนี้ให้มันดอกบัวภาษาลาวมันดอกบัวซึ่งว่าภาษาเวียดเออนเป็น hoa แซนเนาะหัวเซนหล้วพวกหัวกับเวียดนามดอกกันบ้านอะเนี่ยมันยื้อลาวทีละหัวจำปากันเออเวียดนามละหัวเซนเนาะหมายคามว่าเป็นดอกไม้ประจำชาติของเวียดทุกคนอาจจะหงแล้วมันบอกลาวให้มันดอกจมปาแต่ว่ายูเวียดให้มันดอกบัวโอเคโอ้ยงามงานเนาะเห็นปะมีหลายเลย สุดท้ายขายของในนึงเนาะถ้าผู้ใดสนใจอย่าลืมมาซื้อเดอรยูสานแยกโพนสีนวลเนานะวันนี้โกกัสซีซื้อไปเพราะว่าพอดีมาท่ายโฆษณาแล้วเพิ่กนกมีส่วนลดให้ประมาณห้าสิเนาะงานอิหลีทุกคนเอนะ้ยเนาะถ้าผู้ใดสนใจอย่าลืมทักอินบ็อกฮาโกกัได้เดี๋ยวเพิ่นมีส่วนลดพิเศษให้เลยเนาะ โอเคสันึกก่อนเนาะแล้ววันหจึงพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อมีเวลาทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้่ะมาทบทวนคำซับคืนใหม่อีกทีนึงอย่าลืมอ่านนำกันเด้อจังจังจียาจังจังจียาฮู้ภาพตกแต่งเฮือนฮู้ภาพตกแต่งเฮือนอแองเกิลแองเกิลฮู้แต่งงานฮู้ đèng ngàn tiếp theo, to bảy con hươu con hươu tủ quàng tù quàng con hươu tiếp theo, tiếp theo, con voi con voi tủ sang tù sang con voi tù sang. Rồi tiếp theo Tranh cây lá vàng Tranh cây lá vàng Hút tôn mây bay lưỡng Hút tôn mây bay lưỡng Tiếp theo Cá coi Cá coi Bà kháp Bà kháp. Cá coi Bà kháp. Tiếp theo là cá chợi cá chợi bà cắt bà cắt cá chợi bà cắt tiếp theo chim công chim công nục nhung, nục nhung, chim công nục nhung. tiếp theo quốc hoa quốc hoa Đọc mây bạ chăm sát. Đọc mây bạ sát. Tiếp, hoa sen. Hoa sen, đọc bùa. Đọc bùa. Hoa sen, đọc bùa. Rồi, hết giờ. Rồi. rồi, hẹn gặp lại các bạn trong clip video tiếp theo nha. Nếu mà ai quan tâm mua tranh hoặc là quan tâm học tiếng Việt hay là học tiếng Lào, cứ gọi số này hay là nhắn tin qua WhatsApp nha. Bye bye!